สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมนะครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมอ่ะวันนี้ผมอยู่สาขาสองนะครับผมนะตรงนี้อ่ะวันนี้มีรถมาเซอร์ไพรส์คุณลูกค้าครับผมสภาพป้ายแดงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมนะคันนี้เป็น Nissan Almera ครับผมนะรุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นะครับผมนะอ่ะคำว่า E Sportech เป็นยังไงนะครับผมก็คือชุดแต่งเขาจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมนะกับบอดี้รถนะครับผมนะอ่ะก็จะมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟสีขาวเนาะส่วนไฟไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจนเป็นไฟหลอดธรรมดานะครับผมนะตรงนี้ กระจังหน้านะครับผมชุบโครเมียมมานะครับผมนะตรงนี้อ่าคันนี้ครับคุณลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับผมนะเลขไมล์น้อยมากนะสภาพป้ายแดงเลยล้อนะครับผมก็ปี สิบเก้า ขอบอ่าเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับ Almera เนี่ยรถของเขาเนี่ย จะได้ เป็นรถอ่าไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเก๋งอีโคคาร์อะไรก็ช่างเขาจะให้ห้องโดยสารความกว้างใหญ่มาเสมอนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูใหญ่ไหมเป็นยังไงนะครับผมนะ Almera นะครับผมโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง อ่ะคันนี้เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน ครับผมนะตรงนี้ เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมรถใช้หนึ่งปีนะครับผมก็สมเหตุสมผลเนาะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับผมนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ แผงแอร์นะครับผมก็เป็นมือหมุนนะครับผมนะ อันนี้เป็น ซี วี ที แถวตรงนะครับผมเกียร์หก speed นะครับผมอ่า กับ Nissan Almera คันนี้นะครับผมนะเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เย็บมาด้วยด้ายดำแดงนะครับ นี่ อ่าด้านหลังห้องโดยสารผมอ่าดูนะครับ นี่คือ Eco Car นะครับผมแต่ความกว้างเนี่ยเหมือน segment ซีดานประมาณ หนึ่งจุดแปด เลยนะผมต้องแจ้งก่อนนะครับผมแล้วก็ให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ผมนะหรือถ้าใครขับเก่งๆหน่อยก็อาจจะ ยี่สิบเอ็ด โล ยี่สิบสอง โลก็ว่ากันไปนะครับนะ ไป เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังประกอบมาด้วยเซ็นเซอร์สามจุดครับผมนะ อ่าเซ็นเซอร์สามจุดนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยครับผมว่าจะถอยชนนะครับผมเพราะว่าแค่ห่างกันแค่นี้ก็ร้องแล้วนะครับผม โอเค ด้านหลังเป็นไงครับกว้างใหญ่ไพศาลครับผมนะ นี่สามารถเอา ถังน้ำนะครับผมสาม สี่ ห้าถังใส่เลยก็ยังได้นะครับผมนะยางอะไหล่ครับยังไม่มีตกพื้นนะครับผมเพราะ mark ยังขีดรอบเลยนะครับผมนะ แม่แรงครับอ่าแม่แรงชุดเปลี่ยนล้อนะครับผมอยู่ครบครับ สภาพคันนี้ล้างจอดอย่างเดียวนะครับผมนะเอามาแค่ล้างแล้วก็จอดขายเลยนะครับ อ้าวมาดูเลยครับผม รถเดิมนะครับ อ่าลองดูหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับผมให้ตากล้องแพนไปเลยครับผมนะไม่อธิบายเยอะนะครับผมนะเพราะว่าเดิม น็อตอาร์คมาร์คสีนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมฝากระโปรงรอยยึดน็อตหัว ตัวยึดฝากระโปรงก็ยังไม่ได้แกะไม่มีถอดเลยนะครับผมนะไม่มีเอาไปถอดทำเก็บสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตรงนี้ อ่า แม้แต่แบตเตอรี่ก็ยังยังเดิม <laughs> นะครับผมนะตรงนี้ นะ วันรับรถนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับผมน้ำมันเครื่องไส้กรองหัวแหวนเปลี่ยนให้หมดเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายให้เลยนะครับผมคันนี้นะครับ มาดูกันว่าพิเศษยังไงสำหรับราคานะครับผมนะและพร้อมกับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะราคาก็ถือว่าพิเศษอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะในกรณีซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับผมปกติจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมแต่วันนี้ครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้เอามาจัดโปรโมชั่นให้พิเศษเลยนะครับผมนะ จาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเพียงท่านมีแบงค์ร้อยในกระเป๋าแล้วลงท้ายด้วยเลข สิบสาม สิบสาม ปีสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมนะเอาไปเลยครับผมผมช่วยดาวเต็มๆไปเลยครับผมถึง สี่หมื่น บาทนะครับผมนะแล้วงวดของท่านก็จะตกอยู่ประมาณ หกพัน หก หกพัน นิดๆอ่ะ หกพันสองร้อย ประมาณนี้ไม่เกินนี้จาก เจ็ดพัน นะครับผมนะอันนี้คือแบบเบ็ดเสร็จรวมให้ทุกอย่างแล้วนะครับผมนะหรือถ้าอย่างนั้นเอาเป็นมีอีกสองมีอีกโปรหนึ่งนะครับผมก็เอาไปเลยครับผมนะผ่อนงวดละ สามพัน บาทนะยาวถึงสี่งวดเลยนะเอาไปผ่อนต่อก่อนนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับผมที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้ สาขาสองที่ เขาเรียกว่าอะไรถนนมิตรภาพแล้วกันฝั่งมอภาคนะครับผมนะตรงนี้ก็หรือถ้ามาไม่ถูกก็ติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า นะครับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ